กลับมาพบกับผมต่อในช่วงที่สองของรายการ Euro สองพันยี่สิบ Focus กับ Toze Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้มาพูดถึงกลุ่ม C กันนะครับ ก็เป็นวิเคราะห์วิจารณ์กลุ่ม C กันบ้างก็ โดยที่โดยจะเตะกันในคือวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับผมแต่ว่าจะเป็นโปรแกรมแทรกก่อน สองทุ่มจะเป็นของกลุ่ม D ระหว่างอังกฤษกับโครเอเชียนะครับแล้วก็กลุ่ม C เตะ ห้าทุ่มระหว่างออสเตรียกับมาซิโดเนียเหนือ นะครับแล้วก็ตีสองเป็น อ่าของคืนวันที่ สิบสาม ต่อเช้า สิบสี่ นะ ก็เป็นฮอลแลนด์กับยูเครนนะครับส่วน กลุ่ม D ก็มาเตะ กันในวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนก็เป็นสกอตแลนด์กับเช็กเวลา สองทุ่มนะครับผมแต่เราจะพูดถึงกลุ่ม C ก่อน นะครับโปรแกรมมันจะซ้อนๆกันเนอะ กลุ่ม A B แล้วก็ D แล้วก็ C แล้วก็ D อีกรอบหนึ่ง นะครับโอเคกลุ่ม C นะฮะก็ ออสเตรียกับมาซิโดเนียเหนือดูแล้วคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาครับออสเตรียจะชนะมาซิโดเนียเหนือได้ผมว่า สองศูนย์ อย่างแย่ๆจะเบียดเบียด สองหนึ่ง คือไม่มีทางเสมอหรือแพ้ดูแล้วโอกาสได้สามแต้มสูงมากนะครับถ้าไม่ตกม้าตายยิงทิ้งยิงขว้างกันไม่ได้ดูแล้วเกมนี้ดูแล้วยังไงออสเตรียไม่น่าพลาดสามคะแนนครับ ส่วน ฮอลแลนด์กับยูเครนคู่นี้ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะฮอลแลนด์จะยูเครนเนี่ยเพราะว่ายูเครนนี่ก็มีอังเดรเชฟเชนโกอดีตกองหน้า ของดีนาโมเคียฟแล้วก็เอซีมิลานนะครับผมเป็นกุนซืออยู่ในปัจจุบันนี้เป็นโค้ชนะครับผม นะครับฮอลแลนด์ก็มีแฟรงค์เดอบัวอดีตนักเตะของบาร์ซ่าแล้วก็อาแจ็กซ์นะครับเคยคุมอาแจ็กซ์เลยคุมอินเตอร์แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้มีโอกาสมาคุมโอ้โหทีมชาติฮอลแลนด์เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นอดีตนักเตะชื่อดังทั้งสองคนเลยนะครับทั้งแฟรงค์เดอบัวแล้วก็อังเดรเชฟเชนโกเกมนี้มาเจอกันในผมว่าฮอลแลนด์จะชนะก็คงจะจะเหนื่อยหน่อย มีสิทธิ์เสมอกันครับหรือไม่ก็ฮอลแลนด์จะชนะแบบเบียดเบียดอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็เสมอ หนึ่งหนึ่งอ่ะคือแบบไม่ไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้แบบจะถล่มทลายอะไรมากมาย นะครับส่วนกลุ่ม D ครับก็เป็นอ่าอังกฤษโครเอเชียคู่นี้ผมมองว่าเสมอกันหรือไม่ก็อาจจะเป็นอังกฤษจะเบียดชนะได้ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก็จะหนืดๆเหมือนที่ฮอลแลนด์เจอกับยูเครนนั่นแหละก็คืออังกฤษโครเอเชียด้วยแล้วน่าจะบุดหวิดเหมือนกันนะครับส่วนสกอตแลนด์กับเช็คคู่นี้ผมว่าเช็คไม่มีแพ้นะครับสกอตแลนด์น่าจะได้แค่เสมอหรือดีไม่ดีเช็คจะเบียดชนะนะครับ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หรือเช็คชนะ สองหนึ่ง หรือว่าชนะ หนึ่งศูนย์ คือจะเบียดเบียด นะครับ กลุ่ม E ครับ ก็เป็นอ่าโปแลนด์กับสโลวาเกียแข่งกันคืนวันจันทร์ที่สิบสี่มิถุนายนรวมถึงสเปนกับสวีเดนด้วยนะครับห้าทุ่มเป็นของโปแลนด์แล้วก็ตีสองเป็นของสเปนนะครับโปแลนด์กับสโลวาเกียคู่นี้ไม่ใช่ว่าสโลวาเกียจะหมูนะ เพราะว่า สโลวาเกียมี มิลานสกิเนียด้วยนะครับผมกองหลังของอินเตอร์มิลานแชมป์สกูเดโตทีมล่าสุด นะครับส่วนโปแลนด์ก็อย่างที่ทราบๆกันก็มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดาวซัลโวของบุนเดสลีกาคนล่าสุดนะครับผมที่ทำลายสถิติของเกิร์ตมุลเลอร์แกตมุลเลอร์ชื่อประมาณนี้ครับเป็นที่เรียบร้อยที่เคยทำไว้สี่สิบประตูเลวานทำไปสี่สิบเอ็ดประตูนะครับผมให้กับไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็ดูแล้วเกมนี้ผมว่าเสมอกันแต่ถ้ามีผู้ชนะผมมองว่าเป็นโปแลนด์จะเบียดแบบบุดหวิดไม่ สองสอง ก็ สามสอง ครับโปแลนด์ไม่น่าแพ้แล้วก็สเปนกับสวีเดนคู่นี้ผมว่าสเปนจะเบียดชนะสวีเดนได้ สองหนึ่ง นะครับ ไม่น่ามีมุมอื่นครับสเปนน่าจะชนะครับส่วนทางกลุ่ม F นะครับผม Group of Death ระหว่างฮังการีกับโปรตุเกสแล้วก็ฝรั่งเศสกับเยอรมันนะครับก็พบกันต่อช่วงหน้าช่วงที่สาม